พี่คิงสวัสดีครับ สวัสดีครับ มาแล้วนะครับคิงดากอนนะครับหาพี่ชานชัยสวัสดีครับ โอ้โหชานชัยกินอ้วนรวย
ไม่
เดี๋ยว เข้าไปในบ้านนะครับ พี่นาทีเรียก เดี๋ยวแต่งตัวเสร็จเนาะอ่ะเดี๋ยวให้แต่งตัวก่อนให้แต่งตัวก่อนโหในแอบถ่ายนะครับในตอนนี้
แสดงว่าเจ้าต้องรู้มาก่อน
ฮะ
คืออะไรอธิบายหน่อยได้ไหม
เขามาลำไง
นี่บอ
ใช่
นี่บอกสุดล่ำบ่ดิ
ที่มาที่มารำบวงสรวงจำไม่ได้เหรอคิงดากอนระดับประเทศแล้วเนี่ย
นี่เหรอ
โอ้โหใน
โอ้ยผม
ไหนไปอยู่ไหนมาเนี่ย
ผม ผมผมจำไม่ได้ โอ้โหย
มารำบวงสรวงปู่ปาริจิตอะ
ของแท้ของแท้
คิงดากอน
บ่กลับประเทศเลยบ่
เป็นใครครับใครมา
อ่ะเดี๋ยวให้เพื่อนแต่งตัวกัน
อ่าอ่าให้แต่งตัวก่อนเพราะว่าตอนนี้ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ เดี๋ยวเพิ่นแต่งตัวให้เรียบร้อยเดี๋ยวเราค่อยถ่ายทีเดียวให้ดู
อ่า
นะตอนนั้นเดี๋ยวนายก็จะไลฟ์สดให้ดูดูเลย
ดูนะครับว่า เอ้า
เจ้าเจ้าเจ้า
เอาแล้วจ้าเอาแล้วครับ เอาแล้วครับ
นั่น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 
อ่าออเดิร์ฟออเดิร์ฟออเดิร์ฟ
ออเดิร์ฟป่ะนี่
แต่ว่าสู้ช่างพงไหมช่างพงรำงามกว่า
เอวเอวดีกว่าเนาะ
เต็มดีสเต็ปดีนะ
เอวเอวผมชอบเอวเอลซีจีอ่านี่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 
ช่างพงต้องกีตาร์โซโล่เลย
กีตาร์ทิพย์กีตาร์ทิพย์
ดากอนคิงดากอนมาเดี๋ยวให้เขาแต่งตัวกัน
ไม่มีอะไรเหตุการณ์ปกติ
อ๋อกำลังแต่งตัวอยู่เนาะ
ช่างกำลังแต่งตัวอยู่ นางรำไม่รู้นางรำหรือนายรำ
เราเราก็ตาดีนะครับ เราตาดีเนาะ
สวัสดีพี่วนวนวนมันย้ายตัวมันโยกอยู่นี่วะอันตรายวะก้อนหินวะโดนก้อนหินวะ
จ่าเอ็ม